สวัสดีพี่เนองสวัสบบดีปานิมาหอนี่กับมาหอสถานที่ในหน้าหัวสวนของวันนาดีนะพี่นนอะอันนี้ก็คือขอกแบ่ขอกแบ,ขแบ่ของไกลตัวนี้ก็เป็นเทียงเป็นบอนพักบนชาวอยู่อยู่เทียงดินตอนนี้นะพี่นนองตัวนี้เป็นดินที่เปาววางบริเวณมันปีนี้บริเวณมัน พอว่าวันนาลีบ่อยู่มันก็เฮ็ดเฮ็ดหายก็บ่ไว้เนาะผู้เดียวก็เลยว่าบ่ได้เฮ็ดที่ต้องไปทายสวนตอนอันน้องสาน้องสาของวันนาลี ก่อนน้ำไม้ข่อยเออกลนแหละนี่น้ำไม้ปูปีกาพี่น้องเอ้อเป็นให้เราจังว่ากลนเออดินมันบางเถอะเสียใจด้วยปูกว่าปูกว่าฮาก็ได้แอนปีหนึงมาเนี่ย ผาที่สวซุดงดงามธรรมสะบ้านนาท่านนี้ที่ฝาพี่น้องลงเปิดเบิ้งน้องสะกดในระยะฮกเดินที่จากไปนะพี่น้องหลังจากลงลาวตาวขึ้นมาใช่เบิ้งมาส่โอ้ยหนามายลีหนามายเด้อ แพี่นอะกันเองก็คือเป็นน้องน้องสะใหญ่เนาะน้องสะของวันนดีนี่นามเนะวุธรรมดาหนามมันเป็นอยู่สองสัวคนเพราะว่าได้เอารถจกจกลงไปอีกสัตว์หนึ่งแต่ก็จกลงอีกพี่นนองเพราะว่าเหตุอย่างไงนามมันอยู่เนาะหนามมีเธอ่านเลือกลายสมควรเนะน้องตัวนี้อันนี้ก็คือน้องปล่อยป่าป้านะคะใหญ่แต่ปีกายเอามันกระไดชิปโกโลแหละพี่นนองตัวหนึ่งนะวันนี้มามาขาเบิร์นนี่ ໂຕນີ້ນະເປັນນ້ອງລ້ຽງປາດນອງນ້ອງລ້ງປດກໂຕນນະໂນປັນນ້ອງລ້ງປາລວມປາທົວປແລີນ້ນີກຄືປນີປັນນ້ອງລ້ຽງປາດກຕາມາຈານ່ວຍງາວນລິนน มาเห็นแล้วกันีใจพูมใจพี่นนอะบุญเดืเกิดวันเสด็จมาไหวสวยงามเลยสวยงามเลยตัวนี้จะเป็นอีกด้านหนึ่งของน้องสะนะเป็นจำนวนอยู่หาน้องพอได้เหตุหายแต่ก็ปั้นให้ลูกได้ทุกทุกคนพี่นนองลูกหาคนเอว่าได้ทุกคนได้ทุกคนบุญศศิบุโชกพอแม่เป็นเหตุสางไว้ วยงามเลยนี่คือเป็นหน้าหน้าของพอ่อพันพันของพ่อและแม่เนาะทงนี้เป็นทงหน้าของพอ่อในในเวิงเวิงเวิงของหัวหัวลงไปหอดพุนแล้วพอได้เหตุได้สางไว้แล้วก็มีกกเผากกเผากกหมากใหม่ได้สนิทนะทีว่าพอเพิ่นกระได้เหตุได้สางไวให้ลใหลเต้า ดีข้ามาหอยนะคะขีพน้องนอพอได้ไปเบิ่งกระส้มพอได้ให้งบรรเทาการแจ๊งเงาตรองปะทั้งฝนก็เป็นทงหน้าผากหน้าของพ่อปาก็เป็นทงหน้าของสาวบ้านเนาะจะถือว่าเป็นท้องหน้าอันกว้างสมพู่น่ะแต่ก็มีลายลายผาขอบเขตของหน้าของวันนี้ก็เจ้าอยู่โมงผลนเนาะพี่เนาะ อยู่ม,มุมเบื้องหน้านี่นนะว่านาฬิกาสีน้องไปบนไปชมน้ำกันหล,ล่อบริเวณหัวส่วนกีทอไลายดีใจพี่น้องที่ได้มากีทอไลายจะได้มาถ่ายคลิปที่ได้เรื่องมาหอดบ้านหอดเพื่อนว่านาฬิกาดีใจแล้วก็ภูมิใจเขางามขานาดพี่น้องง่ามไล ນາຊິພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງແບບເບິ່ງສັດເບິ່ງໝູເບິ່ງຫຼົງສານ້ຳີກສົມຄວນພີນ້ພາປີນີ້ນດີຝົນດີຫາຍອນຄືເປທງຄັນູປູບານເາອນວອກທຽງທຽງນາພີນ້ອງຽງນາບ່ອນພໍ່ຢູ ห้องวันนาลี่ก็อยู่ด้านเบิกนั่นเลแล้วห้องน้องสาวเนาะอันนี้เป็นห้องพอเวลาอันนี้มาพักมาเศร้าอยู่หนีด้านเบิกนี่นนก็มีอีกน้องน,นักหนาเนะด้านนี้ก็มีน้องแล้วก็ด้านเบนิกนี่ก็มีน้องพอว่าแต่เ้ายังหน่อยเนาะพอแม่คนไดมีพวกพวกมือถ้าพวกรัวท่างนะมาขอหินเลยไปน่นอไปเห็ด ไปเหตุท้นทางไปถนนท้นทางพอเพิ่นแต่เหมาะหาเป็นหินเป็นอันนี้แต่บริจาคเงินจ้างค้ามีแต่ว่าห้ข้าเจ้าโ๊กน้องห้งามๆแ้วก็ให้เพื่อนเอาไปไปเหตุรีเลยแบบว่าบริจาคว่าฉันัะอันนี้จะเป็นดีเงินใช้ที่ดีเนาะระว่างสองสามสองพาทั้งรัดทำหลวงเพื่อนกระดาษประโยชน์ข้าฮากระดาษประโยชน์ก็คือได้น้องเพื่อเก็บหนามให้ลูกหายเต้าในอนาคต แต่เป็นการดีอินที่น้องเวลาเหตุให้เหตุหน้ามันกบเลยเนี่ยก็สะดวกสบายเพราะว่าเราไม่มีน้องมีน้องหนําแล้วพ้นตกกับริยาเน้ายาาแหลงกับโบยาตันี้ก็คือเป็นข้อไก่งวงข้อไก่งวงของพ่อเนาะตัวนี้ข้อไก่งวงข้อไก่เป็นของพ่อของวันนาลี่วนของวันนาลีนี่ยมันอยู่ด่านพลก็คือเคยเห็นเคย แนะนำให้ usted, พี่น้องเห็นกับเอสีผ so ู bush. ้ที่ว่าเพิ่นมาทำร้านเขาแต่ยังไม่ทำเลยเห็นว่าเป็นแบบไปมงขอแก้เถอะเด้อพี่น้องมาห่ออีกดน้านนี้ดน้านนี้ก็เป็นอีกโมมหนึ่งเนาะพี่น้องน้องตาตัวนี้น้ำใช้สาเออ ตัวนี้เป็นน้องของน้องสาวน้องสาวผูเปนอยูบ้านผูติของวันนั่นีน้องของวันนั่นดีก็สิยู่ด้านเบิร์นนันไก่กับตัวเสียงตัวนี้น่ะเป็นน้องใหญ่น้องใหญ่รวมกันทุกคนตัวนี้นําบริษัเป็นพ้อผูดักผูหนึ่งพผูเนมหมอหาเป็นน้องรวมเวือลานห้าอยากใส่หนามอยากลูอยากครั้งอยากเพชรนี่ใดก็แล้วแต่ผูนี้มีหัวคิดปัญญาก็เห็นเอาพอ บ่หายใครและห้เป็นร่วมกันอยู่นีพอถิดจาเอ้ยลูกล้านมาเลยเด้อมาวันนี้คลิปนี้แกสิจ,จบลงทน,นี้กันแน้วคเนาะบ่นในคลิปต่อไปวันนั้ีสิไปถ่ายรีวิวของวัดนารีเองเป็นสวนหรือว่าน้องสะน้องอันนี้น้องใหญ่น้องรวมและทั้งหมดก็คือน,น้องพอเหตุใหยทุกด่านทุกมุม เบิ um, ่งตัวนี้เป็นเบิ่งน้องสะไปค่ะเอาไปเบิ่์นทงหน้าของวันนารีอยู่ขางเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยอีกบนนานเนาะสองวันวันนารีไปเสด้กลับครับเมืองกรุงเทพกรุงไทยแล้วเดี๋ยวพี่น้องย่างไปนีะจ๊ะมันเป็นน้องสะของวันนาลีเองคือด่านตัวนี้นะก็เป็นน้องน้องสะของนนาลีเองที่บอกพอเป็นเด็กหมอกเด็กปัญหาแม่เมื่อก่อน นี่งเป็นเนาะก็คือว่านอนง่ายป่าหนักเป็นใหญ่สมควรเนาะเออเป็นเนปปุเขาเกษตรใช่ปุเขาเกษตรได้โดยเหตุในน้ำใจกันโดยเลี้ยงปลาลายยางปลาด้วมปลาปลาปลาไนแต์ปลาปลาปลาตะเพียนเนาะเอื่นทางนั้นปลาตะเพียนทางนี้นะเอื่นมาปลาปลานั่นก็คือเป็นบอลเดี่ยวเป็ดเดี่ยวไก่ ແກ້ມມູກອ່າມນີ້ຊິເຂົ້າເປັນຊວນຂອງມາແລ້ວພີ່ນ້ອງມາເຮาะແລ້ວມາຮาะບນທີ່ັກທີ່ສາສຂອງນນີີນອງອີທັແລນນນະ